สวัสดีเพื่อนๆชาวเด็กดีทุกคนค่ะ มาพบกับกัปตันแอนบาร์สี่อีกแล้ว ค่ะ วันนี้นะคะก็เพิ่งกลับมาจากเรียนพิเศษเหมือนเดิมค่ะ ก็ดึกอีกแล้วนะคะ ค่ะ ก็มีกระทู้นะคะ กระทู้หนึ่งเนี่ยหลายกระทู้เลยดีกว่า เข้ามาพูดว่าเนี่ยอยากรู้คะแนนของกัปตันของแต่ละคนจังเลย มันไม่ uncensor เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอโทษนะคะที่แบบมาบอกช้าไป บางทีก็ติดธุระบ้างหรือไม่มีเวลาบ้างหรือแบบเรียนพิเศษบ้างอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็จะมาบอกคะแนน GAT PAT กันนะคะ ก็อย่างที่รู้กันไปนะคะ ที่ทราบกันไปแล้วว่าคะแนน GAT ของแอนนะคะ ก็คือได้น้อยมากค่ะ ไม่ถึงสองร้อยได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเองก็ fail มากค่ะ ส่วนคะแนนต่อไปขอบอกเป็นช่วงๆแล้วกันนะคะ ก็ถือว่าจะได้ไม่ทำให้เสียใจหรือกันเนาะ ก็ ก็อย่าง PAT หนึ่งนะคะ ของแอนใช้เป็น อย่าง PAT หนึ่งนะคะ ของแอนได้ช่วงศูนย์ถึงสามสิบค่ะ ก็ลองไปคำนวณเองนะคะ ว่าแอนจะได้สักเท่าไหร่นะคะ ต่อไปนะคะ PAT สองค่ะ แอนได้ช่วงอยู่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ส่วน PAT ห้าก็อยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกันค่ะ ส่วน PAT เจ็ดจุดสี่ หรือ PAT จีนนะคะ ก็อยู่ที่ช่วง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกันค่ะ ก็คะแนนรอบตุลานี้นะคะ ก็รู้สึกได้น้อยมากจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่า fail มาก ก็ไม่เป็นไรค่ะ พยายามใหม่ต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็ทุกคนก็เหมือนกันนะคะ คนที่ได้คะแนนดีแล้วก็พยายามใหม่ต่อไปให้ได้มากกว่าเดิม ส่วนคนที่ได้คะแนนน้อยนะคะ ก็พยายามให้แบบให้มันได้ดีกว่าเดิม เราต้องทำให้ได้ดีกว่าเดิมค่ะ สู้ๆนะคะ ครั้งต่อไปเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายของเราแล้ว มันไม่มีรอบแก้ตัวแล้ว สู้ๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ